Ho, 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 ho! Merry Christmas!
โฮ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 ซานตาคลอสมาแล้วจ้าจะออกรถนิสสันต้องออกที่ชอเอราวัณศาลายาเท่านั้นโฮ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  โฮโฮโฮวันนี้ลุงซานต้ามาอยู่ที่นิสสันชอเอราวัณศาลายา วันนี้ลุงซานต้าชอเอราวัณมาแจกแคมเปญพิเศษ ให้กับลูกค้าของชอเอราวัณศาลายาเท่านั้น ออกรถวันนี้ที่นิสสันชอเอราวัณศาลายา รับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษ ดาวน์น้อยผ่อนสบายและของแถมอื่นๆอีกมากมาย มากันเลย <laughs> สำหรับลูกค้าที่ออกรถในเดือนนี้ และจองรถในเดือนนี้ ลุงซานต้ามีของแถมพิเศษอีกมากมายนะจ๊ะ แล้วมาพบกับลุงซานต้าได้ที่นิสสันชอเอราวัณสาขาศาลายานะจ๊ะ แล้วพบกัน